Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I will.
Welcome ผู้ที่หลงเข้ามาและสวัสดีครับผู้ติดตามทุกท่าน โซโล่ Butterfly ขึ้น rank Commander อี พี หนึ่ง อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ว่าผมจะโซโล่ป่าเพื่อขึ้น rank Commander มันอาจจะฟังดูเหมือน เอ๊ะทำไม rank มันต่ำจัง rank มันยังต่ำอยู่เลย มันก็ไม่น่าจะยาก ถ้าเป็นช่วง re-rank มันก็อาจเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะเจอนรก re-rank มาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเอง หรือว่าทีมที่เราเจอ หรือว่าทีมที่เราได้อยู่ มันเป็นองค์ประกอบหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง ที่เป็นอุปสรรคในการผ่าน rank Diamond นี้ไปให้ได้ งั้นไปพบกับ rune item พลังแฝงที่ว่าผมใช้ในการโซโล่ Butterfly เลยนะครับ อันนี้เป็น rune item พลังแฝง ที่ว่าผมใช้แต่ rank Diamond นะครับ ผมจะเล่น Butterfly แค่เฉพาะช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพอขึ้นคอน Common ผมก็จะกลับไปเล่น sup เหมือนเดิมแล้วอ่าสำหรับ item ที่ผมใช้ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น rune เจาะร้อย ซึ่งถ้าพูดถึงว่าติดคีใช้ rune คีไหมผมว่าไม่ไม่ค่อย work นะครับ เพราะว่ายังไงเดี๋ยว skill สองมันก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดคีให้เราอยู่แล้ว เราก็เลยเพราะว่า rune เจาะร้อยน่าจะ work สุดแล้วครับหรือว่าใครจะลองไปห้อยคีดูก็ได้ครับ แต่ว่าผมลองดูแล้วมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ ส่วน item item นี้มันก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผมจะเป็น item เซตนี้เลยครับที่ว่าที่ว่าผมจะใช้นะครับ เพราะว่าถ้าเจอตัวบางๆเยอะนี่โอ้โห ไหลนี่เป็นน้ำป่าเลยแหละโอ้โหโถมกันนันกระโดดไปจิงโจ้เลยแหละแต่ว่าถ้าสมมติว่าเจออย่างเจอแบบว่าพวกฝั่งนู้นอาจจะมีตัวถึกๆสัก สองตัวสามตัวแล้วก็เอาโซลิเวอร์มา เลยได้ไหมมันก็ได้นะครับ แต่ว่าพอเจอตัวถึกมากๆแล้วยังไงเรา skill ยังไงชุดเดียวก็ไม่ตายแล้ว เราอาจจะเปลี่ยนเป็นเน้นยืนนานก็ได้ครับ แล้วก็เอาไปเอา item เป็นเน้นยืนนานแล้วก็ไป combo กับพลังแฝงเอาเอาอีกทีหนึ่งอย่างสมมติว่าเจอตัวถึกๆนะผมก็จะใช้เป็นเรวทานนะครับสลับกันแล้วก็เปลี่ยนอันนี้เป็น Spear of Longinus เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ได้อันนี้ได้ยืนได้ถึกขึ้นกว่าเดิม แบบว่ายืนนานกว่าเดิม แล้วก็ไอ้ส่วนรองเท้าก็อย่างอันนี้แหละครับเพราะว่าเรากันสถานะอันดีกว่าแบบว่าโดน stun ไม่นานเงี้ยครับส่วน Spear of Longinus ถ้าหรือว่าจะใช้เป็นมูลาก็ได้ late game ครับแต่ว่าส่วนส่วนใหญ่แล้วผมผมลืมเปลี่ยนนะ <laughs> ผมจะชอบลืมเปลี่ยนผมจะออกอันนี้ก็ยาวไปเลย หรือว่าพอไป late game มากๆอาจจะเปลี่ยนเป็นมูรามาสะก็ได้นะครับ ถ้าในกรณีที่ทีมฝั่งนู้นเจอแบบแท้งเยอะๆแท้งสองตัวสามตัวอะไรเงี้ยครับอาจจะมีบ้างในบางเกม ส่วนสองชิ้นนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายก็เกาะเกิด แล้วถ้าเป็นเซตอย่างนี้เราเราจะมา ถ้าเป็นอันนี้เป็นวิจารณญาณของผมเองนะครับ ถ้าผมจะใช้เป็นไอเทมเซตนี้ก็คือ ผมจะมา combo กับพลังแฝง อันนี้เป็นปกติผมจะใช้พลังแฝงอันนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเจออย่างเจอทีม ถ้าให้เข้ากับเซตนี้จริงๆนะ อันนี้ตามความคิดผมเองนะครับ ถ้าถ้าใครไม่ถูกใจอะไรก็ติชมได้นะครับ ถ้าเป็นแบบว่าเจอแทงเยอะๆนะ ผมว่าเป็น Different Duel น่าจะ work กว่าเนี่ยอย่างเซตเนี่ยครับน่าจะ work กว่าเพราะว่ามันยืนได้นานกว่า แล้วก็เพิ่มการเจาะเกราะของพวกแทงได้พอเราแบบว่าเปลี่ยนเป็นเป็นเปลี่ยนเป็นมูรามาสะแล้วเราก็ตีแทงเข้าเยอะกว่าเดิมครับเพราะว่าอันนี้มันเด้งเลือดด้วยแล้วก็ลดเกราะด้วย ก็ตามตามนี้เลยนะครับ ถ้าถ้าใครแบบว่าสนใจจะลองเอาไปใช้ตามหรือว่าไม่เข้าใจอะไรก็สอบถามได้นะครับ เพราะว่าผมก็แนะนำได้เท่าที่ผมพอจะรู้ แต่ว่าพวกเทคนิคอะไรอย่างนี้ก็มีสตรีมเมอร์หลายๆท่านเขาแนะนำไปแล้วครับ เพราะว่าบางอันผมก็ไปศึกษาเพิ่มจากช่องอื่นแล้วเหมือนกัน ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งในตำแหน่งป่าอยู่แล้วเหมือนกัน ยังไงก็ไปลุยกันเลยดีกว่า
ยินดีต้อนรับสู่ rov
ใจเย็นๆเล่นบาสต้องใจเย็นๆรอจังหวะ จังหวะนี้ไงล่ะ จังหวะนี้ไงล่ะ อืมอืมนี่ไง โอ้ย โอ้ย เอาเลยบอ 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 โอ้ย นิดเดียว ฮ่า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 มันตายได้ละเฮ้ย เฮ้ย มันจะเหินมา เพื่อน
แกทำร้ายเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่
บันไลละ
<laughs> มีอะไรอยากจะสั่งเสียก่อนตายไหม
ถ้าเกิดอะไรแล้วก็ฝากลูกเมียข้าด้วย ไม่สิฝากลูกอย่างเดียวห้ามฝากเมียไอ้สัตว์
ไม่มีทางหนี้ได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปาก
พอแล้วไปฉันยอมแพ้แกแล้วไง แกฆ่าฉันสิ
ไม่ไหววะ เฮ้ย เฮ้ย โดดผิดชีวิตเปลี่ยน เอาแล้ววะ หิวเลย หิวใช่ไหม เอาไปไหนวะ เออ ไม่รอดแน่ๆ
สวัสดีครับ
อะไรมารอดก่อน เอาอะไรมารอดก่อน เฮ้ยจะบนนะเฮ้ยเอ้ยไม่ทันทันให้ตบไปอะไรวะกลางก็ไม่ได้เอาทิ้งเลนกันอีกแล้วเอ้ยเอ้ยอะไรของพวกมึงวะมึงจะไปกระจุกกันอยู่ตรงกลางเพื่อเอ้ย แล้วมันไอ้ แล้ว <laughs> support กูไปยืนงงอะไรในป่าเขาอะน่ะเอ้ย เอา เออใส่มาดิแค่นั้นอ่ะ เอ้ย เอ้ยไม่ทัน เอ้ยเอ้ยมึงไปกันกลางก่อนโอ้ยโอ้ยถอยมาเถอะอะไรของพวกมึงวะแล้วไปก็ไม่ได้อะไรด้วยนะ นี่มันสุ่มสี่สุ่มห้ามั้ง อื้อหือเหี้ยติด แกไม่รอดแน่
ติดเชือกแล้วมึงเสร็จกูแน่
ขอเหอะ
ยอมเถอะ เดี๋ยวหมอก็ไม่รับเย็บหรอก
ปล่อยอ่ะ เออ แค่นั้นแหละ ถอยมาถอยมา เข้าไปทำไม
กูจะเกิดแล้ววันเนี้ยโอกาสเกิด
เอ้ย
กูได้เกิดแล้ว กูจะเกิดวันนี้
เอา
วันนี้วันนี้กูต้องดัน
เอา ต่อเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาต่อเลยมาต่อไปสุดไปเลยเอาต่อไปเลยสุดไปเลยเออแค่นั้นแหละ
งึงงักงัก
จะไปจิก
มันเป็นงึงงึงงักงัก
เอาเอาเอา โอ้ย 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 ยืนให้ป้อมตีกูจะบ้าฉันเหนื่อยกับพวกเธอมากเลยรีแรงมาหาอะไร
คุณคิง ฝากด้วยนะ
ได้เลยครับ
ตายเหอะแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ เออ ได้เทลโดน สวยไปช่วยเพื่อน อ้าว ดักเดียว เฮ้ย ตายเหอะ อ้าว อย่างเงี้ย กูรำคาญอีก เออทำอะไรสักอย่างสวย เอ้ยดันคลิป ดันคลิป เออ สวยป้อมป้อมก่อน ป้อม ป้อมเถอะไม่มีมินิแมปกันเหรอวะ กูจะบ้าตายคลิปเข้าข้างบนมายิงตรงกลาง เออ ดีได้ข้างบนเอาแต่มึง ฟิกมีไหม เอา อืมเอาดิเดี๋ยวกูเกิดแล้วมึงสวย เอาเอามั่ว สวย ถอยก่อนดิถอยก่อน รู้จักคำว่าถอยก่อนเหรอเอาเออเอาไปดิ เอาป้อมดิเพื่อนป้อมมันไง อืม อีแค่นั้นแหละ โอ้ยยังเหนื่อย เล่นกันดีๆก็ได้ยากตรงไหน เฮ้ย เอา เอาเดี๋ยวกูให้มึงวะ หืม เกือบตายเอง โหเยียบอยู่เลย นี่ถึงไอ้สัตว์ นิดเดียวละมึง ไม่ไหว กลางหน่อยเพื่อนกลางหน่อยมึงไปกระจุกกันตรงนั้นทำไมเพื่อนโอ้ยป้อมกลางก็จะแตกอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตกัน
ที่ผ่านมาฉันทำอะไรลงไปเนี่ย
การบัฟให้ก็ขอบคุณแล้วกัน กันคีฟสิโว้ย กูยังเนี่ย สรุปกูต้องเดินเคคีฟใช่ไหม บวกกันอีกแล้ว เอ้ย เหนื่อยนะ เดี๋ยวโทษกูสักพักเดี๋ยวโทษกู โทษกูหรือเปล่า โทษกูแล้วแหละ
มาแล้ว
อืม
เขาเรียกว่าฉาย ไม้เดียวหมดโต๊ะ
เออจะมาซ่า จะมาโชว์ลีลาไอ้หนู ก็รอบมันดิ เออ แค่รอบมันไว้ แค่นั้นแหละ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
<laughs> นี่เอาก่อนนะเอาไว้ก่อน เอาดิ ฮ่าฮ่าตายเลยกู <laughs> เอาลาก่อนไว้นะ เอา อันติเปล่าอันติเปล่าอันติก็รอดอยู่นะ เอา สวย เฮ้ยเพื่อน อ้าวเฮียละ ทำทีไม่ได้ อื้อหือ
บินไปต่อยหน้ามึง
หืม ประมาณนั้น แย่ละ หืม แย่ละ แย่ละ อืม ปาด ไว้ อ้าว อ้าว อืม อ้าว ไม่โดนเหมือนกัน ปาดดิ อ๋อแข็งแข็ง แข็ง เออ <laughs> อะไรวะเนี่ย
ยมพลาดแล้ว
นั่นไง เอ้ยคิดไปแล้ว อืม แพ้เลยเฮีย พลาดพลาด ไม่เอ้ยพลาด เอออีกแล้ว
Ay, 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 ay.